สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและกับฝั่งลาวเนาะครับเนาะ และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัว พาเลาะครับ หาก็เลิกงานครับมื้อนี้ สิกลับบ้านละเพิ่น สิไปช่วยกันพัฒนาโรงเรียนเนาะครับเนาะ โรงเรียนของเฮา จักสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้เบิ่งคือฟ้ามืดฟ้ามัวแท้เนาะ อันนี้เส้นทางเส้นนี้ก็สาย212ครับจากบึงกาฬมาหนองคาย เดี๋ยวเห็นคุ้มมุมอยู่ก็เคลื่อน สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่5นะครับ บึงกาฬบริคำไซครับ เขาก็ได้ขี่รถ ลอดใต้สะพานแหละครับ ความสูงของมันนี่ก็ 5.5 ครับ 5.5 เมตร ถ้ารถสูงกว่านั้นก็คือ ผ่านบ่ได้แหละครับ โอ้ยฝนก็รินลงมาแล้วโอ้เป็นจังไดน้อ พัฒนาโรงเรียนนี่เป็นตาได้ เฮ็ดบ่น้อคันเป็นจังบุญก็คือสิฝน หยุดพอได้ไปตัดหญ้าครับหญ้ารกสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านไคศรีของเรา เนาะเป็นจังไดก็สิ ได้ไปซอยๆกันนะครับ บ่ตัดก็บ่ได้ครับยุงหลายยุงกัดลูกกัดเต้าโอ้ย ต้องได้ซื้อยากันยุงยาทากันยุงเด้ครับทาไปให้ นักเรียนทุกคนต้องให้พ่อแม่ซื้อยากันยุงทาไปแต่บ้านนี่แหละ ยุงโอ้กัดละคันเด้อครับโปลกปก ยุงตัวน้อยๆ เพิ่นว่ายุงแม่ม่านบ่เฮ้อจังได กัดผู้ใหญ่ก็ยังโอ้ยตื่นเช้ามาแล้วโปลกปกอยู่โอ้ย เป็นกระดันบัดน้ำอัน บ่อนยุงกัด 2-3 มื้อพุ่นเด้ครับจั่งค่อยเซา แต่ที่ต้นเด็กน้อยดอกครับ พวกนักเรียนอนุบาล อะจั่งใดก็ซอยๆกันล่ะครับ เอาแล้วก็ ไปแล้วครับป่านนี้ ฝนมาคือรินแท้ล่ะ ใกล้สิฮอดบ้านละ ก็น่าสิเซาให้อยู่ติบ่ครับเนาะ มา มา มาครับ มาพัฒนาโรงเรียนซอยกันมื้อนี้ โอ้ ร่วมแรงร่วมใจกัน คักคักคักครับมื้อนี้ ตัดหญ้าสนามโรงเรียนนะครับเด้อ โอ้ มีส่วนราชการเพิ่นก็มาซอยหลายครับ จากทหารตำรวจครับ ตั้งแต่เครื่องตัดหญ้านี่ 40 กว่าครับ 40 กว่าเครื่อง โอ้ย สนามโรงเรียนนี่กว้างๆ เบิ่งนะครับ มีซุมุม ยังบ่พอชั่วโมงอยู่ครับ นี่เบิ่ง สนามกว้างๆ สิเบิดละ หญ้าแปนเออเตือนแล้วครับ โอ้ย นี่ล่ะซอยความสามัคคีเนาะครับเนาะ มันบ่มีไผยับยั้งได้เด้ครับนี่ สามัคคีคือพลังนะครับ ไผสิมาต่อต้านก็บ่ได้ละ คันเฮาสามัคคีกันอิหยังก็ต้านเฮาบ่อยู่ดอกครับ เบิ่งหน่วยงานราชการเพิ่นก็มาซอยหลายครับ มาจิตอาสา ตำรวจทหารครับ ตำรวจทหารพลเรือน ซอยกัน เอาไว้หญ้าฮกก็บ่ได้ครับ มันเป็นที่วางไข่ของยุงเนาะครับเนาะ ยุงกัดลูกกัดหลานครับ อันนี้พัฒนาโรงเรียนบ้านไคสีของเฮาเด้อครับเด้อ นี่ เป็นตาภูมิอกภูมิใจอยู่ดอกครับ ร่วมแรงร่วมใจกันครับ มาเบิดกอกคือเฮือนครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ย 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 ผู้บ่มีเครื่องก็เก็บละครับ เก็บหญ้าเก็บนี่ออกจากสนามฟุตบอลแล้วครับนี่ หน่วยเสบียงก็หลายครับ ผู้ใดบ่มาเพิ่นก็ซอยโค้ก ซอยสปอนเซอร์ ซอยเอ็มร้อยนะครับเนาะ โอ้ ควันกบแต่เครื่องตัวนั้น นี่แหละครับ ผลของการรวมพลังกัน รวมแรงรวมใจกัน บึดเดียวแปนเหลือเกินเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เครื่องตัดหญ้าเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ นัดมื้อเช้า 40 เครื่อง บาดก็มาเพิ่มอีก ทยอยมาเป็น 50-60 แหละครับมื้อนี้ บึดเดียวแล้วเห็น เหลือแต่พวกผู้หญิงเขาเจ้ากวาดหญ้า ผู้สิเอาไปกวาดกองๆไว้เนาะครับเนาะ ให้เพิ่นเอารถไถเดินตามมาบรรทุก เพิ่นจะเอาไปให้งัวเพิ่นกิน ผู้เพิ่นเอามีเลี้ยงงัวก็ได้ ทำความสะอาดไปในโตครับ งัวก็ได้มีหญ้ากินพร้อม โอ้ แม่นอิหยังสิมาสู้การรวมพลังกันเนาะครับเนาะ สุดยอดครับ สุดยอด บาดนี้ก็แยกย้ายกันแล้วครับ พุ้นหาอยู่นำซอกนำมุมพุ้นละบาดนี้ หาเล็มเลาะข้างอาคารครับ อาคารอะไรนี่ อาคารซิลมัตสุชิตะครับ ของพานาโซนิกเพิ่นสร้างให้นะครับ อาคารนี้ บริษัทพานาโซนิก พุ้นละครับ เห็นพวกพากันนำซอกนำมุมพุ้นละบาดนี้ เสร็จแล้วก็กินข้าวร่วมกันละครับ เสร็จงานส่วนรวมเฮาละ เพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินของไผของมันเนาะครับ แต่ว่า โอ้ย คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกครับ นอกจากดำนา แต่ว่าฝนก็เป็นใจคักเด้ครับมื้อนี้ มื้อเช้านี่เลิกงานมา โอ้ ฝนตกบึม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  บาดมานี่ฮอดนี่ 9 โมงเช้า ได้พากันมาตัดหญ้าครับ เบิ่ง ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ เทวดาเพิ่นก็เห็นใจคือกันครับ คนทำความดีนะครับเนาะ พู้นแล้วครับ รถไถเพิ่นก็พู้นแล้ว เอาไปไถงัวเพิ่นกินพู้นแล้ว พู้น เต็มรถแล้ว บ่พอ 2 ชั่วโมงครับ เรียบร้อยแล้ว มาชุมนุมกันที่ศาลาอยู่แหละครับ ฝนก็มืดมาละบาดนี้ โอ้ อาย เฮ็ดงานแล้วก็ ถ้ากินข้าวแล้วครับ บาดนี้ กินข้าวซุมกัน ลาบปลา ลาบเป็ด ปลาน้ำโขงพู้นล่ะครับ โอ้ย เจ้าไปอยู่ไสมาเนาะ คือมาทีหลังหมู่เนาะ หมด เบิดแล้ว เอ็มร้อยก็ได้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ